ซียูสวัสดีครับ สบายดียาย ขายของ
โดย
อันนี้บ้านบ่นี่บ้านยายบ่นี่ หรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวได้
โอ
ยายเท่าใดนี่ยาย
้
สิบห้า
สิบห้าเนาะ
ยายมีกาแฟ
มี
เย็นบ่ครับ
นี่อยู่ทาง
มี
โอ้โหอ้าว
นี่ในทางตัวนี้นี่เป็นเด็กตัวนี้
อ้าวรถเข้ามาได้จังไดครับนะ
เข้าทางหัน
รถเขาทางไหน
รถเข้าทางใดครับ
มีทางเลยทาง
มีทางไหม
ฮะ
ทาง
ทาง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 เมื่อกี้นี่บ่ครับ หรือว่าทางอื่น
เออทางเมื่อกี้นี่แหละ
ขับข้ามครัวมาเลยบ่ครับ
บ่ได้มีครัวได้
ขับมานำห้วยเลย
เออ
โอ้
มันดิเอาตัวนี้ว่าเอามันเย็น
ผมหิวกาแฟ
ที่กระเพาะบ่
โดย เท่าไหร่ยาย
แปดพัน
เดี๋ยวเด้อผมหาเงินก่อนแปดพันแป๊บหนึ่งนะท่านเราขายซื้อกาแฟก่อนนะครับ หาเงินก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เป็นเงินไทยจักบาทยาย
เท่าไหร่พอ
แรกเลย
เดี๋ยวผมผมหาเงิน
เอาเงินเก็บหน่อยอายนี่นะ
สี่พันเก้า
เอาเอาเงินกีบนี่
เท่าไรยายแปดพันบ่
แปดพัน
เดี๋ยวไอ้ยืมสี่พันตอนนี้ผมติดหนี้เก้าสี่พันนะทุกท่าน ผมติดหนี้เก้ากับ
อันนี้อันเพิ่นฮ้องว่าหยังแม่เนี่ยอันมองมองเที่ยวเนี่ยภาษาฮ้องว่าหยัง
ทาง มันตาด ตาดมาเลิศชมพู
โอ้
มันมีตำนานอยู่บ่ยายตำคือเขาคือห้องสองสู้ เป็นแนวใดมันคือห้องสองสู้ มันเกิดจากแนวใดพ่อ
นี่ ทำใหญ่
ตัด
โดย
มาเลิศ
อ๋อสองสู้นี่คือเป็นชายหญิงนี่บ่
ชงสู้เลยอยู่เมื่อนั้นนี้
มันคือจังไดครับว่าสองสู้นี่ ที่มาที่ไป
สองสู้เลยแต่กี้
ทางและตันใช่ไหม
สอง บ่าวสาวน่ะมักฮักกัน
บ่าวสาวมาคัดกันครับ
มักฮักกันนะบังเอิญเลยทางพ่อแม่เลยบ่ให้เอานะ
อืม
พ่อแม่บ่เห็นดีให้เอาและสุดท้ายก็เลยพาเดียวกอดข้อเดียวโตนลงหัน
อืม
เออโตนลงตาดนั้นเลย ตาย
อืม
เนี่ยนะเดี๋ยวเป็นคู่เดียว
อืม
อยู่หม้องใดหม้องหม้องหม้องนี้บ่พ่อ
นึงดอก โลกไกลได้แต่นี่ไปสามลัก
สาเหตุ
สามลัก
อ๋อแต่ว่ามันเป็นอันน้ำสายเดียวกันนี่
ยาได้ผล
เออชาย
ได้
โอ
ชายเดียวนี่เลย
้
ตัวนี้ตัดมาเลิศตัวนี้มาเลิศ
โดย
แต่ถ้าจะไปพุ่นนี่เขาก็ต้องย่างไปหม้องนี้บ่พ่อด้วย
ขึ้น นั่น
อันนี้
ขึ้นรถไป
แหละย่างย่างย่าง
บ่ฮอด
โอ้สามลักบ่
สามลัก
กันมาอะไรเจ้า
เออย่างก็ลำบาก
แม่กับ
แม่
อืม
พ่อนอนอยู่นี่บ่ครับ หรือจั่งใดนี่
ลูกหลานนอน
ลูกหลานนอน
นั่นแหละ
โอ้โดย
พอก็จะนอนห้าโมงสี่โมงเมื่อ
จะได้แบบอันดูแลอยู่นี่บ่ครับจังใด
อืม
นั่นแหละ
แบบใดอ๋อ
เมื่อยจะนอนย่าง
อ๋อเพิ่นดูแลอยู่นี่เนาะ
โอ้ย
นี่เมื่อยครับ
ยางขึ้นว่างยางว่าง
เอา ก็ถือว่าเป็นประวัติคร่าวๆเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
ก็ขอบขอบคุณคุณพ่อเนาะขอบใจครับผม
ไปเราเดินไหมสามสามลักนะสามโลนะ
โดย
จ้าจ้า
นี่อยู่นี่บ่ครับอยู่จังไดนี่
ฮะ ไม่ไม่
อ๋อเพิ่นอยู่นี่
สามหลักไม่เดิน
เออ
แล้ว
ไปไปทางไหนต่อ
สบายดีสาวยังนี่
โอ้
เอาแล้ว
เอาเงินทอนเนี่ยไอ้
อยู่นี่
เจ้าเงินทอน
ติดผมสี่พัน
ตายแล้วผมเป็นหนี้สี่พันพี่น้องไปก่อนไป
คือหยังซื้อเบียร์กินบ่เดี๋ยวนี้แม่น
วันนี้ก็ ฝรั่งก็บ่หลายปานใด
มันมีพลังบ่หลายเนาะ
เขาออกเขาออกอยู่
โอ้เอา
แต่ละมื้อแล้วมันไปหันไหนเห็นแล้วเขาต้นน้ำเขาบอกคน
อ๋อมีมังต้นนั่งน้ำบ่
มีแหละมี
มองศาลานี่เฮาเฮาพักฟรีบ่พ่อ
พักฟรีเลย
โอ้
เมื่อกี้นี่สวนกับฝรั่งอยู่ ไป
อืมไป
นะบ่ล้นจะได้
กลางคืนเขาให้ฮอดจักจักโมงครับ
อ่า
หรือว่าเขาปิดอยู่บ่หรือว่าแล้วแต่
ปิดปิด
ปิดบ่
เพราะว่ามันบ่มี
พี่ทางตั้งแต่ทางเข้าบ่พอ
บ่มีไฟฟ้าบ่มีไปจัง ห้าโมงครึ่งแหละปิด ครับ
อืม
ไปเฮาไปเบิ่งมอง
โดยโดยพ่อ โดย
จะน้อยจะน้อยฝรั่งมาน่ะ
พูดหลาย
เนี่ย เอฟ ซี ทุกท่านเราก็มาดูนะครับบรรยากาศ เนาะว่านะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนาะนะตรงนี้ ครับมีอะไรก็จะมีเป็นศาลา ให้มาพักนะฮะมีโขดหินโขดอะไรโอ้สบายดี สบายดี สู้สู้ <laughs> แดดบ่ ทุกท่านเรา ตรงนี้มันมีที่พักผ่อนฟรี นะครับโอ้มีต่างชาตินะครับมา พักผ่อนหย่อนใจกันเยอะพี่น้องนะครับ มากันเยอะโขดหินก็งามพี่น้อง สวยหลีฮะ สุดยอดนะ นี่เป็นบรรยากาศ นะครับ สวยงามร่มเย็นร่มรื่นนะครับพี่น้องโขดหินเยอะนะตรงนี้นะครับ สะพานไม้ข้ามนะพี่น้อง นี่โหย ผมพาดูโขดหิน โอ้ยจ้า โอ้โห ตะการตาพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ
แม่ด้วงแม่เจ้านั่นว่า
นี่ฮะทุกท่านโอ้ ปาดลานหินตะการตา โอ้ สวยงามพี่น้อง โอ้โห สวยสุดยอดเนาะ อุ๊บโอ้ย โอ้ย ฮะ ฮัลโหล ทักทายเขาทำไมเขาคุยกันอย่าไปยุ่งกับเขา เขามาเที่ยวเขาไม่ได้มาคุยกับเรา ตายแล้ว <laughs> ถามได้แต่ว่า เขาเป็นเวลาส่วนตัวอยู่
ที่ไทย
โอ้ปลาปลาโอ้ fish big big fish
ฮู้
อันนี้
Big big fish oh
โอ้ my god
no my god ไอ้ดักได้เลยนะ
เป็นจุดที่น้ำตกมา
ครับผม
โขดหินถ้าหน้าฝนหน้าน้ำจะเยอะเนาะ
อาจจะน้ำถึงตรงนี้หมดเลยเนาะ
น่าจะเยอะเลยนี่
น้อยมีมีที่วัดเลย
ผมว่ามันน่าจะถึงแล้วมองที่วัดนะ
โห
อืม
มันจังมีอ่ะ
นะครับผม
สวยงามโอ้มีที่วัดระดับน้ำด้วยโอ้นู่น
โน่นเห็นเขาคัดเดินไปโน่น
เนอะเด็ก
นู่น
ได้นะ
เด็กเด็กนักเรียนมา
ไอ้สักหน่อยไหม
ขอฟังเถอะไปไปไป
ไปอีกสักหน่อยก็ดี
ฮะ
ไปผมไม่ไปผมรอนี่แหละ โดยเจ้าโดยสบายดี
โลสบายด
สบายีดีเนาะ
โอ้เอา
โดยเจ้า
โดยโดย
สบายดีเจ้า
เด็ก คนก็มาท่องเที่ยวกันเยอะเนาะ
บลูบลู
ฝั่งโน้นก็
สบายดีเจ้า
นะมีคนอยู่นะข้างบนโน่นนะนะมีคนอยู่ตรงโน้น
อ้าวเอ็นไอไปตามเด็กไปแล้วครับอีซี
โอ้มีชาวต่างชาติมาด้วยเนาะพี่น้องสองสองท่าน ปึ๊บอืมเขาก็ชอบท้าทายดี นี่ฮะคนมาเที่ยวเยอะนะครับตรงนี้นะ ชาวต่างชาติเห็นเป็นจุดๆจุดๆพี่น้อง สบายดี
สวัสดีเจ้า โน
ตอนนี้ผมก็จะลงไปดูว่ามันมีอะไร นะครับข้างล่างนี้ เนาะ นะครับ เขาลงกันล็อกแรกล็อกแรกพี่น้องอุ้ย เสียงตุ้มตุ้มพี่น้อง โหตรงนี้เขาเล่นน้ำกันพี่น้อง เฮ้ย โอ้ สุดยอด น่าเล่นนะครับน้ำน่าเล่นนะพี่น้อง โอ้โห กระโดดกระตุ้มตามตุ้มตามเลยพี่น้อง โอ้ปลา เห็นปลาเยอะเลย นู่น หุย คือโดดน้ำ ตรงนี้น้ำลึกเหรอ
อุ้ย อุ้ยยา
เฮ้ย เลิกบ่ โอ้
อยากกระโดดอยากกระโดด
เป็นจุดกระโดดน้ำอุ้ยทำไมเราไม่เตรียมชุดกระโดดน้ำมาล่ะ โอ้
ผู้สาว ขึ้นกระโดดให้เบื้องหน้า
นะทุกท่านนะ โอ้โห
ขึ้นกระโดดให้เบื้องหน้าโอ้โห
สุดยอดเลยพี่น้อง
ใส่แล้ว
โอ้โหแจ่มเลยอะ
ผมอยากจะไปเกาะ
นั่นฮะทุกท่านนะเด็ก
น้ำเย็น
โอ้เย็น
เย็นหลายป่ะ
อยากเล่นจังเลยอ่ะโอ้เสียดายไม่ได้เอาชุดมาพี่น้อง โหอยากกระโดดจังเลยอ่ะ เฮ้ยถ้าผมกระโดดไปนี่ผมนั่งท้ายรถได้ไหม
ได้
มาเบิ้งผู้เบ้ากระโดดนี่
ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้
เอ้ย
คุณเอาไง คุณจะโดดไหม
ผมไม่โดดหรอกผมจะลงไปเฉยๆนี่
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
เนาะ
เออถ้าคุณโดดอ่ะ
ผมอยากโดดมากเลย
ก้าวไหม
เออ
เอาด้วยกันไหม
เอาดิ
เอาเอาก่อน
นี่พี่น้อง
เอาก็เอา
ไป อะไรนะ
เดี๋ยวแล้ว
ทำอะไรทำไมจับหำเขาโดดน้ำแล้วพี่น้อง
อืมเอาทุกท่านก็โดด เฮ้ยโอ้โหเย็นสบายน่าโดด พี่น้องก็
ก้อนหิน
สวยงามใสสะอาดพี่น้องอ่ะ
เอาไปถูขี้ไข่พี่น้อง
โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับน้ำตก ตาดเลิศ สองซู้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
แม่นอยู่ไหน